เอาพี่ถาม
หนูอยากจะถามแม่ว่า ทำไมหนูถึงหาเงินถึงไม่เหลือเลยค่ะ
โยมเคยพิมพ์แบงค์ ใช้เอง
เลยค่ะ <laughs> ตั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่าคะ
อดีตชาติ
ค่ะ
ตอนนี้โยมได้ได้แบงค์พันจากใครโยมเอามาส่องมะ
ก็ส่องบ้างเพราะว่าเขาบอกว่าระวังแบงค์ปลอมนะคะเขาบอกว่า
ก็โยมเคยทำแบงค์ปลอมไว้
เลยค่ะแต่ก่อนไม่เคยส่องค่ะเพราะเพราะว่ามีแบงค์ปลอมแบบ
นี่ โยมทำไว้แล้วมันเหมือนมากพอมาชาตินี้โยมมีเงินร้อยตอนอายุเท่าไหร่
จำไม่ได้ค่ะ
สิบสาม
อ๋อเคยขอแม่
แม่ให้มาร้อยหนึ่งซองอยู่นั่นแหละ แบงค์ปลอมหรือเปล่าแล้วตั้งแต่นั้นเรื่อยมาจะมีแบงค์อะไรที่ได้มานะจะต้องส่องตลอดเพราะโยมมีกรรมจากโยมเคยร่วมกันพิมพ์แบงค์ปลอมใช้สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
โยมอยากหมดกรรมไหม
อยากหมดค่ะ
โยมมีตังเก็บเท่าไหร่
ไม่มีเลยค่ะ
โยมมีตังเก็บนี่
ไม่มีเลย ก็มีในธนาคารกรุงเทพก็แค่ห้าร้อยเองค่ะ
มีมีห้าร้อยเองเหรอ
แล้วก็ให้เพื่อนคือเพื่อนเขาไม่สบายซื้อยาให้เขากินก็สามหมื่นยังไม่ได้คืนเลยค่ะ
อืม โยมไปถ่ายเอกสารนะ
ค่ะ
ถ่ายเอกสารเนี้ยแบงค์ร้อย
ค่ะ
ถ่าย ใบนี้ข้างหน้า
ค่ะ
และอีกใบหนึ่งข้างหลัง
ค่ะ
แล้วอธิษฐานถ้าข้าพเจ้าเคยทำแบบนี้ตั้งแต่อดีตชาติ ขอให้ธนบัตรเงินตราทุกใบ ที่ข้าพเจ้าเคยทำแบบนี้จงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าแล้วโยมส่งทางไปรษณีย์มานะส่งมาให้แม่ชี
ค่ะ
แล้วแม่ชีจะไปใช้ให้โยม
แบงค์ร้อยสองแบงค์นะคะ
ค่ะไม่ต้องเอาแบงค์จริงนะเอาแบงค์ปลอม เดี๋ยวแม่ชีจะทำติดติดกันแล้วแม่ชีจะเอานับนับรวมๆไปให้พี่เพียรนับ
ค่ะ
จริงๆนะ
ค่ะ
เขาจะได้รู้ว่าโยมหมดกรรมกับแบงค์ปลอมไปแล้ว เดี๋ยวแม่ชีเอาเอาแบงค์ของโยมอะรวมไปในแบงค์ปึกแบงค์ร้อยเพราะแม่ชีจะต้องนับตังค์ที่โยมใส่บาตรมาเนี่ยให้กับสำนักงาน
ค่ะ
จะมีแบงค์ร้อยแบงค์อะไรเนี่ยแม่ชีจะเอาแบงค์ปลอมของโยมโยมรีบส่งนะ
ค่ะ
ค่ะ มีครอบครัวไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีมีสักคนนึงไหม
ไม่อยากมีค่ะ
ถามจริง
ค่ะไม่อยากมีค่ะ
ช่วยมีสักคนเถอะ อายุเท่าไหร่โยมอายุเท่าไหร่
ก็เกิดศูนย์สี่ค่ะ
เกิดศูนย์สี่ ห้าสิบเอ็ด สิบเก้า สิบเก้า โยมระวังเด็กๆมารักโยมนะ
ก็มีอยู่ค่ะแต่ก็ไม่สนใจนะ
แน่ ยอมสองครั้ง ยอมสองครั้งโยม
ยอมมีแฟนนั่นเหรอคะ
ยอมกับไอเด็กเนี่ยสองครั้ง <laughs> เจอกันยัง
ก็ไม่ได้ใส่ใจว่าบางครั้งเขาก็พูดเล่นบ้างพูดจริงบ้างประมาณนี้ค่ะ
วันไหนที่มันพูดเล่นบอกเอาเลย
แต่แม่ชีหนูไม่อยากมีเลยนะคะทำ
โยมช่วยมีโยมจะได้หมดกรรม ไม่ใช่จะพูดให้ใครได้กันก็ไม่ได้นะมันเป็นบาป แต่โยมมาต้องเอากับเด็กสองคนไอ้สองครั้ง <laughs> คนนี้เขามีกรรมเรื่องคำพูดค่ะ เขาจะเห็นผู้ชายแก่ที่เดินกับเด็กสาวๆ เขาจะพูดว่าโอ้ยแก่ป่านนี้ยังไม่หมดตัณหาอีกใช่ไหมโยม
ค่ะก็เคยเคยพูดค่ะ
เนี่ยโยมต้องให้เด็กมันเอาโยมสองครั้ง
เพราะว่า เพราะว่าเขาก็คนแก่ก็เคยมาคุยคุยรุนลามกับเราด้วยไงคะก็เลยบอกค่ะ
<laughs> คนแก่มาลวนลามโยม
ค่ะ
เนี่ยค่ะโยมต้องต้อง ต้องยอม เด็กชื่ออะไรอ่ะ
จำไม่ได้ค่ะ
ในนี้มีเด็กๆไหม นี่ บอยไม่ใช่สเปคพี่ก็หรอก <laughs> พี่เขาชอบเด็กขาวๆ คนตัดผมให้ก็ไม่ใช่พี่เขาไม่ชอบพี่เขาชอบแบบน้องเคนเนี่ย ชอบเคนใช่ไหมคะ
ก็ชอบเขาแสดงหนังค่ะแต่ไม่ชอบแบบ เป็นแบบสู้สาวค่ะ ชอบดูเขาแสดงละครค่ะ
ก็นั่นแหละก็ชอบเคนนั่นแหละ <laughs> ก็พูด พี่มาร์ท พี่มาร์ทช่วยได้เสียกับพี่เขาสักสองครั้ง มาเร็ว พี่มีตังสองร้อยเปล่า พี่ครั้งแรก กอดครั้งแรกร้อยหนึ่งนะ กอดครั้งที่สองลวนลามพี่เขาอะลวนลาม มาร์ทอายุเท่าไหร่ สามสิบสาม พี่เท่าไหร่ สี่สิบเก้าไม่ห่างกันเท่าไหร่โอเค คนนี้พอได้ไหมคนเนี้ย ได้ <laughs> อ่ะ พี่มาร์ท พี่ครับ ผมรักหลงหลงรักพี่มานานแล้วเอาไหมให้
อ่าพี่ครับผมหลงรักพี่มานานแล้วครับ
เอาพี่ตอบ พี่ตอบเลย
พี่ก็รักน้องเหมือนกันจ้ะ
พี่มาร์ทลวนลามลวนลาม ยังไม่แน่น พี่ก็ต้องกอดด้วยสิ เออพี่ทำให้เหมือน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ ผู้ชายแก่คนนั้นลวนลามแบบไหน มาจับมากอดธรรมดาไม่ได้เลยไปตรงอื่นนะอ้าว พี่มาร์ทแน่นแฟ้น ครั้งที่หนึ่ง จ่ายไปร้อยหนึ่งโยม ครั้งที่สอง จับแก้มไม่ใช่กอด จับแก้มพี่เขา เออ จับแก้มบอกว่าพี่ครับ ผมจะมาอยู่กับพี่ได้ไหมครับ เอาไหมเอาไหมไม่ไม่ เฮ้ยจับไม่เหมือนชู้สาว
จับเลยค่ะไม่เป็นไร
ครับอ่าพี่ครับผมขอไปอยู่กับพี่ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs> อีกร้อยหนึ่ง <laughs> สาธุ มาดูด้วยนะแบงค์ปลอมหรือเปล่า <laughs> พี่โล่งไหม พี่รู้สึกโล่งใจไหม โล่งใจหมดกรรม สาธุพี่